หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีข่าวเด่นประเด็นดังมาฝากเพื่อนๆหลายต่อหลายเรื่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของทางอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราที่ในตอนนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญออกมาวิเคราะห์เลยว่าทำไมในช่วงหลังเพื่อนๆเองก็น่าจะสังเกตเห็นได้ว่าพ่อหมีของเราได้รับอาการบาดเจ็บค่อนข้างที่จะถี่มากขึ้นเรื่อยๆและนับจากนี้ไปแนวโน้มมันจะเป็นเช่นไรกันหรือการที่ทางฝั่งของเชลซีเองก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานหนึ่งในนักเตะสตาร์ดังคนที่สุดของพวกเขาอย่างในรายของทางโคพาเมอร์ที่จะชวดลงสนามในการเผชิญหน้ากับทีมของเราในเกมสุดสัปดาห์นี้แน่นอนแล้ว ทว่ามันก็มีหนึ่งในนักเตะของพวกเขาอย่างทางมาร์ค คูคูเรยาที่มีการออกมาประกาศกร้าวเจิมก่อนเกมการแข่งขันเลยว่าพวกเขามีดีพอที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลของเราได้ นอกจากนี้มันก็ยังมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับทางตัวของทางฮูเลียนอัลบาเรสและทางไมเคิลโอลิเซ่ที่ถูกเชื่อมโยงเข้ามาสู่ทีมของเรา ส่วนอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อแทบทุกสำนักก็คือการที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินและในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราก็อาจจะได้ผลพวงเป็นการรับทรัพย์ก้อนมหาศาลจากการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นด้วย ทีนี้เรามาไล่เรียงจากข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของทางอาริสันที่เจ้าตัวก็เพิ่งจะลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมของเราในนัดบุกไปพ่ายให้กับทางการาตาสรายในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กรุงอิสตันบูลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าเจ้าตัวก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามมาตั้งแต่ยังไม่เข้าช่วง1ชั่วโมงของเกมการแข่งขันเลยด้วยซ้ำไปก่อนจะเป็นทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูตัวสำรองของเราที่ลงไปทำหน้าที่แทนในช่วงที่เหลือของเกมนั้น ล่าสุดเราก็ได้เห็นผู้เชี่ยวชาญอาการบาดเจ็บอย่างทางแซมเฟลที่เขาก็ถูกเชิญไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Physio Scout และเจ้าตัวก็มีการออกมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับตัวของทางอาริสันจนในตอนนี้แฟนบอลก็เริ่มจะจับสังเกตได้ว่ามันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสมัยที่เขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราใหม่ๆจากทางหมาป่าเหลืองแดง RS โลมาและสาเหตุอะไรกันที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้น สิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นแต่ตอนที่วิ่งสปรินต์ก็คือเทคนิคที่เรียกได้ว่า Swing Leg Retraction นะซึ่งนั่นก็คือการเหวี่ยงขาออกไปและตามด้วยการยืดกลับมาอย่างรวดเร็วของสะโพกเข่าและข้อเท้าเฟลอธิบาย สำหรับตัวของทางอาริสันแล้วถ้าคุณย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอหรือภาพช้าจะเห็นได้เลยว่าเขาทำสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักหรือแทบจะไม่ได้ทำมันเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งนั่นอาจจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณแฮมสตริงของเขาต้องทำงานหนักมากจนเกินความจำเป็น และไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรยามที่เขามีการวิ่งสปรินต์ นอกจากนี้ตัวของทางเฟลก็ยังมีการเสริมต่อไปอีกด้วยว่า อาการบาดเจ็บที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันทำให้ทางอาริสันมีแนวโน้มที่จะได้รับบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นนับจากนี้ไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุของเขาเพิ่มมากขึ้นด้วย จากประวัติอาการบาดเจ็บของเขาที่มักจะได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงมาแล้วหลายครั้งในอดีตที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สะสมมาเรื่อยๆนะ เฟลกล่าวต่อ งานวิจัยยังชี้อีกด้วยว่าเมื่อมาถึงจุดนี้ของเส้นทางอาชีพแล้ว เขาก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บซ้ำที่บริเวณเดิมมากกว่าคนอื่นๆ หากไปเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงมาก่อน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราเปิดมาด้วยประเด็นเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะจากฝั่งของทีมเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันบ้าง เมื่อทางลิเวอร์พูลของเราจะต้องยกพลบุกไปเยือนทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกและปัญหาการบาดเจ็บนอกจากทีมของเราที่จะต้องประสบพบเจอแล้ว ทางฝั่งของสิงห์บลูเองก็เรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสตาร์คนที่มีความสำคัญมากที่สุดในแนวรุกของพวกเขาอย่างทางโคล พาลเมอร์ ซึ่งล่าสุดก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่า ตัวของเขาเองไม่สามารถที่จะลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราได้ หลังจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณโคนขาหนีบ ซึ่งผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งข่าวระดับ tier ศูนย์กันเลยทีเดียว เพราะมันคือตัวของทางเอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมของทางเชลซี ใช่เลยเราตัดสินใจที่จะปกป้องตัวของทางโคล พาลเมอร์เอาไว้นะ มาเรสกากล่าว ในแง่ของการที่เราจะไม่ปล่อยให้อาการบาดเจ็บของเขาย่ำแย่ลง เราตัดสินใจจะให้เขาพักเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ จนกว่าจะถึงช่วงพักเบรกทีมชาติ เพื่อดูว่าการพักฟื้นอาการบาดเจ็บของเขาในครั้งนี้ จะช่วยให้เขาฟื้นฟูสภาพร่างกายขึ้นมาได้เต็ม 100% และจะพร้อมกลับมาลงสนามให้กับทีมของเราหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติไปแล้ว ผมคิดว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดนะ แค่เราจำเป็นจะต้องบริหารจัดการความเสี่ยงและอาการบาดเจ็บที่บริเวณโคนขาหนีบ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นอกจากในรายของทางพาลเมอร์ดังกล่าวแล้ว เชลซีก็ยังขาดนักเตะอีกหลายคนในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเรา ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเรียนดีแลบ เวสลีย์ โฟฟาน่า ลีวาย โควิล โตซิน อาราราบิโอโย และดาริโอ เอสซูโก เป็นต้น ไหนๆก็พูดถึงปัญหาของทางฝั่งเชลซีก่อนการเผชิญหน้ากับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวความคิดเห็นของทางมาร์ค คูคูเรยานักเตะของพวกเขากันบ้างดีกว่า หลังจากเจ้าตัวมีการออกมายอมรับเลยว่า ในตอนนี้สิ่งหนึ่งที่พวกเขาต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ เรื่องของการโดนใบแดงแบบไม่จำเป็น หลังจากในช่วง 4 เกมหลังสุดนั้น ทางทีมของเอนโซ มาเรสกาถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปถึง 3 คนด้วยกัน แม้กระนั้นตัวของทางคูคูเรย่าเองก็ยังเชื่อมั่นว่าในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเรานั้น พวกเขาจะสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของพวกเขาเองได้ มันเป็นเกมที่ยากมากเลยนะ เพราะเรามีความท้าทายมากมายรอเราอยู่ตรงหน้า คูคูเรย่ากล่าว ใช่เลยเราจำเป็นจะต้องพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นมา มันยากมากเลยนะ กับการที่คุณต้องเล่นด้วยการเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คน มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนะ แต่นั่นก็ถือได้ว่าไม่สามารถที่จะนำมาเป็นข้อแก้ตัวของเราได้ เราต้องเรียนรู้ให้ได้ว่าการที่เราเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนนั้น เราต้องเจ็บปวดมากมายขนาดไหน เกมนัดที่แล้วกับทางไบรตัน เราต้องลงเล่นถึง 40 นาที โดยมีผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนนะ และเราก็เป็นฝ่ายปราชัย มันเป็นความจริงที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้และไม่เสียประตูให้ง่ายเกินไป เราจำเป็นต้องเดินหน้าพัฒนากันต่อ ผมคิดว่าเราเองก็มีทีมที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและพรสวรรค์นะ ดังนั้นการเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องยาก และทุกเกมก็เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นได้ แน่นอนว่าในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ และพวกเขาก็สมควรที่จะทำแบบนั้นได้แล้ว ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ พวกเขาก็ยังออกสตาร์ทได้อย่างแข็งแกร่ง ในครั้งสุดท้ายที่เราเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูล พวกเขาคว้าชัยชนะมาได้ในเกมแรก แต่ที่นี่เราเองก็เป็นฝ่ายชนะนะ ดังนั้นเรามีความพร้อมในการลงเล่นเกมแบบนี้ และเราจะต่อสู้เพื่อคว้า 3 คะแนนในบ้านมาครองให้ได้ การที่เราลงเล่นในบ้านนัดล่าสุดนั้นเป็นเกมที่ยากลำบาก แต่มันก็มีโอกาสที่ดีที่เราจะเก็บ 3 คะแนนได้ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ ผมคิดว่าเราแข็งแกร่งขึ้นมากในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เรารู้ดีมากขึ้นเกี่ยวกับไอเดียของผู้จัดการทีม หลายๆ สิ่งหลายอย่างเรากำลังทำงานร่วมกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว เรามีการเติมผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามา เรียนรู้สำหรับการเล่นซึ่งกันและกัน เราอาจจะไม่ได้ลงเล่นหรือเรียนรู้ในช่วงปรีซีซั่นมากมายนะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะ เพราะเราเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและพรสวรรค์อย่างที่ผมได้พูดไปแล้ว การเดินทางนี้มันอีกยาวไกลนะ ในตอนนี้เราอยู่แค่เพียงแค่จุดเริ่มต้น แต่เราต้องเดินหน้ากันต่อไป ในทุกๆ สัปดาห์มันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราไปคว้า 3 คะแนนมาครองได้ แล้วสุดท้ายเราค่อยมาดูกันว่าตอนจบฤดูกาลเราจะไปยืนอยู่ที่ตรงจุดไหน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราฟังมุมมองของทางฝั่งทางเชลซีกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของทางเจมี่คาราเกอร์ อดีตปะการังระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาเองก็ได้เห็นทีมของเราเป็นฝ่ายปราชัยมาถึง 2 นัดติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่เราบุกไปพ่ายแพ้ให้กับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สปาร์คแบบสุดเจ็บปวดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 2-1 หรือการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่เราก็บุกไปพ่ายให้กับทางกาลาตาสรายมาอีก 1-0 อย่างไรก็ตามตัวของทางคาราเกอร์ก็ยังเชื่อมั่นว่าหากลิเวอร์พูลของเรากลับไปเล่นในแผนการเดิมเหมือนที่เราคุ้นเคยในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว กลับไป back to basic เล่นบอลอย่างง่ายๆ มันจะทำให้เราสามารถที่จะบุกไปคว้าชัยชนะเหนือเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องคิดอะไรให้มากความ และพยายามเล่นท่ายากให้น้อยที่สุด ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องกลับไปเป็นลิเวอร์พูลที่เปี่ยมไปด้วยพลังมากขึ้นกว่าเดิม และกลายเป็นทีมที่ทุกคนล้มเราได้ยากนะ คาราเกอร์กล่าว เราไม่จำเป็นจะต้องเน้นหนักว่าจะต้องให้ผู้เล่นที่มีชื่อเสียงลงไปในสนาม แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือดูว่าผู้เล่นคนไหนบ้างที่จะสามารถสร้างความยากลำบากให้กับทางเชลซีได้ เชลซีเองก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีในการเผชิญหน้ากับทางเบนฟิก้านะ เห็นได้ชัดว่าเราเองได้เห็นเกมการเล่นของพวกเขาในช่วงที่ผ่านมา แม้ว่าทางเบนฟิก้าเองก็จะสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายด้วยเหมือนกัน ผมคิดว่าการที่ทางลิเวอร์พูลของเราบุกไปเยือนที่นั่น หากเราแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นแบบลิเวอร์พูลของเราแบบปกติทั่วไป เราเองก็สามารถที่จะคว้าชัยชนะที่นั่นได้นะ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเล่นท่ายากให้มันมากมายนะ หลังจากฟังความคิดเห็นของอดีตนักเตะของเรากันไปแล้วคนหนึ่ง ข่าวต่อไปของวันนี้ เราก็จะมาดูทัศนะของอีกคนหนึ่งอย่างทางเนลมิลเลอร์ ซึ่งเขาเคยเป็นอดีตเด็กปั้นของทีมเรา และก็เคยสร้างชื่อตอนที่เจ้าตัวเพิ่งจะเดบิวต์ขึ้นมาให้กับทีมของเราใหม่ๆ แม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นแกนหลักให้กับทีมของเราได้ก็ตามที อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตัวของทางเมลเลอร์แขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้ว เขาก็ยังมีการข้องเกี่ยวกับสโมสรของเรามาโดยตลอด และล่าสุดหลังจากที่เห็นทีมรักของเขาบุกไปปราชัยให้กับทางกาลาตาสรายในการแข่งขันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เมลเลอร์ก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่า ประตูโทนที่เราเสียไปในการแข่งขันเกมนี้นั้น มันมาจากลูกจุดโทษที่ไม่สมควรจะเป็นจุดโทษเลยด้วยซ้ำไป เมื่อตัวของทางโดมินิกโซบอสไลสตาร์ทีมชาติฮังการีของเราที่ลงเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็นในการแข่งขันเกมนี้ มีการสะบัดแขนไปถูกหน้าของทางยาลิสอัลเปอร์ยูมัสผู้เล่นของทางฝั่งกาลาตาสรายจนล้มลงไปในกรอบเขตโทษทำให้ทางเครมองตูปินผู้ตัดสินชี้เป็นลูกจุดโทษให้กับทางเจ้าบ้าน ก่อนจะเป็นทางวิกเตอร์โอซิมเฮนที่สังหารลูกนี้เข้าไปไม่พลาด และเป็นประตูลูกเดียวที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเกมนี้อีกด้วย แม้กระนั้นทางเมลเลอร์ก็ชี้ชัดเลยว่าการล้มลงไปในจังหวะนั้นมันง่ายดายจนเกินไปมาก และหากเราไปเปรียบเทียบกับตัวของทางคูโก้เอกิติเก้ที่ถูกดึงแขนในกรอบเขตโทษ แต่ตัวของเขาเองกลับฝืนตัวเอาไว้ไม่ยอมทิ้งตัวลงไป ซึ่งนั่นคือข้อแตกต่างอย่างชัดเจนของความเป็นสุภาพบุรุษกับคนที่ต้องการจะเสแสร้งเล่นละครตบตาผู้ตัดสินแบบนั้น เกมนี้ลิเวอร์พูลไม่สมควรจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เลยนะ เมลเลอร์ระบุเอาไว้ในหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง เกมมันถูกตัดสินด้วยการให้จุดโทษแบบช็อกแฟนบอลกันทั่วโลก ฮูโกเอกิติเก้เองก็สามารถที่จะทิ้งตัวล้มลงไปได้เหมือนกันนะ ตอนที่ถูกกองหลังของทางฝั่งการาตาสรายนั้นดึงแขนของเขาเอาไว้ในกรอบเขตโทษ แต่เขาก็ยังพยายามยืนหยัดเอาไว้ และก็ได้พลาดโอกาสไป 20 วินาทีให้หลังมันมีการสัมผัสกันแบบเบาบางมากๆใส่ตัวของทางยูมาส แต่เขาเลือกที่จะทิ้งตัวล้มลงไป และผู้ตัดสินก็ชี้ให้มันกลายมาเป็นลูกจุดโทษ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ ทีนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้าง หากย้อนกลับไปในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทีมของเราเองก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับศูนย์หน้าระดับโลกมากมายหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือตัวของทางฮูเรียนอัลบาเรส ดาวยิงตัวเก่งของทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดแม้ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เราจะไปคว้าตัวเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกก็ได้แก่ในรายของทางฮูโกเอกิติเก้มาจากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและทางอเล็กซานเดอร์อิซักมาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ตาม แม้กระนั้นกระแสข่าวลือของตัวอัลบาเรสที่เชื่อมโยงกับทีมของเรารวมไปถึงทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังถูกโหมกระแสข่าวมาโดยตลอด ซึ่งล่าสุดก็มีนักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางอัลบาเรสเอง ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันเลยว่าเขาเองก็รับทราบข่าวพวกนี้มาจากสื่อมวลชนเช่นเดียวกัน แต่เขาเองก็ยังคงรู้สึกใจเย็นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วในตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะก็ได้ปิดตัวลงไปแล้ว จึงไม่จำเป็นที่เขาจะต้องหันมาโฟกัสเกี่ยวกับข่าวคราวการย้ายทีมอีก ผมค่อนข้างที่จะใจเย็นเลยนะ อัลบาเรสกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง ESPN สำนักข่าวระดับโลก มันมีการพูดถึงความสนใจในตัวผมเรียกได้ว่ามาโดยตลอดเลยนั่นแหละ แต่ข้อเท็จจริงก็คือในตอนนี้การแข่งขันฤดูกาลมันได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วนะ สิ่งที่ผมโฟกัสและพุ่งสมาธิทั้งหมดไปในตอนนี้ก็คือการพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน และพยายามที่จะคว้าชัยชนะให้กับทางแอตเลติโกมาดริดให้ได้ นั่นคือเรื่องเดียวที่ผมคิดอยู่ในตอนนี้นะ ส่วนเรื่องราวอื่นๆในหน้าสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหลายนั้น มันเกินกว่าที่ผมจะไปควบคุมได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรากันไปแล้วอีกคนหนึ่งที่ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวดังหนาหูขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ก็คือในรายของทางไมเคิลโอริเซ่ปีกตัวเก่งของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก หลังจากเขาตกเป็นกระแสข่าวว่าถูกทางลิเวอร์พูลของเราวางเอาไว้เป็นตัวตายตัวแทนของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ในอนาคตข้างหน้า หลังจากตอนนี้ตัวของทางโมเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้ว มันจึงทำให้ทางผู้บริหารของทีมเราที่นำโดยทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบัน และทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลจำเป็นจะต้องวางแผนการล่วงหน้าเพื่อชีวิตที่จะไม่มีทางซาลาห์ต่อไปในอนาคตอันไกล ซึ่งชื่อที่ผ่านการตกผลึกมาแล้วก็คือตัวของทางโอริเซ่นั่นเอง และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวดังกล่าวข้างต้นนั้นจะไม่ใช่เพียงแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างอีกต่อไป เมื่อทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมัน ที่ซึ่งเขาเองก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นแหล่งข่าววงในของทางบาเยิร์นมิวนิกอีกด้วย ก็มีการออกมายืนยันความสนใจของทางลิเวอร์พูลเราในตัวของทางโอลิเซ่ดังกล่าว ทีมแชมเปี้ยนของประเทศอังกฤษให้ความสนใจในตัวของทางไมเคิลโอลิเซ่และมีการใส่ชื่อของเขาเอาไว้ในลิสต์รายชื่อที่พวกเขาต้องการจะคว้าตัวในอนาคตข้างหน้านะ โฟกระบุ พวกเขาไม่ได้เพิ่งให้ความสนใจในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่มีการใส่ชื่อของทางโอลิเซ่เอาไว้ในลิสต์ของพวกเขาตั้งแต่เมื่อ1 ปีที่แล้ว แต่ขณะเดียวกันทางเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งสองสโมสรนี้ก็ให้ความสนใจในตัวของทางโอลิเซ่ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นนักเตะดาวรุ่ง แล้วในตอนนี้ก็ยังคงให้ความสนใจในตัวซุปเปอร์สตาร์ดังของทางบาเยิร์นมิวนิกอยู่ด้วย ดังนั้นคุณจะเห็นได้เลยว่าบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกหลายต่อหลายทีม ต่างก็มีการเข้ามาข้องเกี่ยวเกี่ยวกับตัวของทางนักเตะรายนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องคดี 115 ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จากการที่พวกเขากระทำผิดกฎการเงิน ซึ่งถูกตั้งข้อหาระหว่างช่วงปี 2009 ถึง 2018 ที่มีการละเมิดความผิดดังกล่าวข้างต้น ทั้งนี้มันมีทั้งการที่พวกเขารายงานรายได้ที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง โดยเฉพาะเรื่องสัญญาของสปอนเซอร์ รวมไปถึงการทำสัญญาลับที่มีการจ่ายเงินให้กับกุนซืออีกหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน การไต่สวนจบไปตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมในปี 2024 แล้ว แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีคำตัดสินออกมา แล้วก็ถูกเลื่อนออกไปซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้ อย่างไรก็ตามหากสุดท้ายแล้วถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง บทลงโทษอาจจะมีตั้งแต่การตัดแต้ม การปรับเงิน การแบนตลาดซื้อขายนักเตะ จนไปทั้งถึงการปรับตกชั้น ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางคีแลนแม็กไกวร์กูรูด้านการเงินมีการออกมาชี้ชัดเลยว่า ในตอนนี้นอกเหนือจากบทลงโทษที่ทางพรีเมียร์ลีกจะมีกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หากถูกตัดสินว่ากระทำความผิดจริงแล้วลิเวอร์พูลของเราก็จะใช้กระบวนการทางศาลในการเรียกร้องค่าชดเชย ซึ่งจะทำให้ทีมของเราได้เงินก้อนโตจากการดำเนินการในครั้งนี้ด้วย แม้ว่าการฟ้องร้องอาจจะต้องใช้เงินทุนค่อนข้างมาก แต่หากไปเปรียบเทียบกับค่าชดเชยที่ทีมของเราจะได้กลับมานั้น มันอาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า สำหรับลิเวอร์พูลแล้วค่าดำเนินการทางด้านกฎหมายถือเป็นต้นทุนของการทำธุรกิจนะ แม็กไกวร์กล่าว พวกเขามองว่าตัวเองเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้รับความเสียหายอย่างมาก จากการกระทำความผิดของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าเรานำกรณีการตกลงค่าชดเชยระหว่างทางเอเวอร์ตันกับลีดส์ยูไนเต็ดมาพิจารณา มันอาจจะกลายมาเป็นบรรทัดฐานที่มีความสำคัญได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะขึ้นอยู่กับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะถูกตัดสินว่ามีความผิดหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ยังคงเป็นคำถามเครื่องหมายคำถามตัวโตๆอยู่ และแม้ว่าคุณจะไม่คาดหวังให้พวกเขาพูดอย่างอื่น แต่ทุกสัญญาณที่ผมได้รับจากทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือพวกเขามีความมั่นใจมาก ถ้ามันจะทำให้ทางลิเวอร์พูลเสียเงินสัก 5 ล้านปอนด์แต่พวกเขาไปฟ้องร้องแล้วเกิดมีโอกาสได้เงินกลับมามหาศาลมากกว่านั้นหลายสิบเท่า หากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง พวกเขาก็มองว่ามันเหมือนกับการทำประกันนั่นแหละ มันอาจจะเป็นความเจ็บปวดระยะสั้นแต่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในระยะยาว อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายก็ดูเหมือนว่าจะบานปลายไปไกลมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าสาธารณูปโภคและการบริหารจัดการของสโมสรที่สูงขึ้นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ